สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบหน้าจอนะครับ ในที่แสงจ้านะครับของทั้งสามรุ่นนะครับผม สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบในการใช้งานหน้าจอนะครับ ในที่แสงจ้าหรือที่กลางแจ้งครับผม ตั้งแต่รุ่น POCO นะครับผมนี่ POCO X สาม Pro แล้วก็ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Lite แล้วก็ Xiaomi Redmi Note เก้า เอส นะครับผมนี่ นี่นะครับ แสงก็อยู่ในช่วงระยะตอนเช้าๆนะครับผมแสงสว่างพระอาทิตย์นี่คือจ้าเลยครับผม ผมทำการ เปิดให้ดูนะครับ นี่เลยแสง ขอปรับโหมดเป็นโหมดสว่างเลยนะครับ ทั้งสามเครื่อง สว่างหมดแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวผมขอเปิด YouTube ก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเอามาใช้งานจริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สังเกตนะครับ Mi สิบเอ็ด Lite นี่คือสีนี่ คือ ต่อแดดคือแจ่มมากเลยครับผม อันนี้ผมมอบให้เลยครับสามเครื่องนี้ Mi สิบเอ็ด Lite คือ สู้แสงได้ดีมากเลยครับผม อันนี้ผมชื่นชมนะครับในการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่ POCO X สาม Pro ถือว่าระดับที่โอเคครับ พอรับได้แต่ถือไม่ดีมากนะครับ ไม่ได้สู้แสงเลยนะครับ แต่เจ้า ตัวนี้นะครับผมเจ้า Redmi Note เก้า เอส นะครับผมก็คือไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่นะครับวิดีโอนะครับในที่แสงจ้านะครับ ได้ทำการเปิดแสงสูงสุดทั้งสามเครื่องแล้วนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ POCO X สาม Pro Mi สิบเอ็ด Lite แล้วก็ Redmi Note เก้า เอส นะครับ ดูนะครับ ดูเลยครับ เบอร์หนึ่งยังไงก็ Mi สิบเอ็ด Lite ครับ แล้วก็รองมาก็คือ X สาม Pro สุดท้ายคือ Redmi Note เก้า เอส นะครับ คือ Mi สิบเอ็ด Lite นี่คือดูคอนเทนต์นี่ ผมว่ายังไงสีสันนี่สวยเลยครับผม เพราะว่าเป็นจอ AMOLED ครับผม มันอาจจะสีสวย แต่ ในการสู้แสงก็สู้แสงดีครับ เช่นกันนี่ อันนี้แสงจ้าเลยครับขนาดผมมองผมยังเห็นเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับว่าอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดแล้ว Mi สิบเอ็ด Lite คือ ดีเยี่ยมเลยครับผมในการสู้แสงนะครับ แต่ X สาม Pro นี่คือสู้แสงได้ครับ แต่ยังไม่เท่าไหร่ครับผม อันนี้ผมขอพูดตามความเป็นจริงนะครับ อาจจะมีแก้บั๊กแก้อะไรครับในอนาคต ครับ อันนี้ดูในร่มนะครับ อันนี้แสงนะครับ แสงก็จะประมาณนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ